คนรักที่แท้จริงที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณไม่ทอดทิ้งคุณนับจากนี้ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา มีความหวั่นไหว มีความฟุ้งซ่านนะคะ มีความคิดถึงคนที่อยู่ในใจ อยากพูดคุยเจรจาปรับความเข้าใจมีการนิ่งเงียบจากกันไปหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ พลังงานของความคิดถึงการรอคอย ความห่างไกลนะคะ การปรับความเข้าใจกับคนที่รักคนที่อยู่ในใจนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของ เขากันบ้างนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคนรักความรักที่แท้จริงนะคะ ที่จะอยู่เคียงข้างกับคุณ ไม่ทอดทิ้งคุณนับจากนี้เขาคือใครขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ พลังงานของเขานะคะ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สีดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่าคนคนนี้ คนที่ จะเข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณ น่าจะเป็นคนที่คุณเองก็กำลังรอคอยนะคะ มีการเว้นวรรค มีการพักใจจากกันไป เพราะว่าต่างคนต่างมีสี่ดาบนะคะ พลังงานของ The Magician เป็นการ หันหน้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจแก้ไขปัญหานะคะ คิงถือไม้ยังคงมีแพชชั่น มีความตั้งใจ มีความจริงใจ อยากลงมือทำ อยากแก้ไข แล้วก็ The Tower เป็นความสัมพันธ์ที่จบสิ้นไป หรืออาจจะหมายถึงจบสิ้น การจบสิ้น การเคลียร์สิ่งที่นิ่งเงียบจากกันนะคะ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีก ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีก ควีนถือถ้วยนะคะ มีความรัก มีความอบอุ่น อ่อนโยน รอคอย ภาวนา ขอพร เกี่ยวกับความรัก มีความเหงา มีความเศร้า มีความคิดถึงนะคะ เรื่องที่เป็นอยู่ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ไม่เป็นดั่งใจนัก หรือว่ามีความคิดถึงคุณทุกวันทุกเวลานะคะ มีความเจ็บปวดเสียใจ มีความช้ำใจ ไม่ต่างกัน รอคอยเฝ้าคอย รอคอยวันเวลาที่ใช่ รอคอยที่จะติดต่อมาหาคุณ หรือว่ารอคอยที่คุณจะเปิดใจให้อภัยอีกครั้ง ยังไงอีก ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีก เจ็ดไม้แก้ไขปัญหา ฝ่าฟันอุปสรรค เดท สิ่งที่จบสิ้นไปแล้วอยากเกิดใหม่ อยากรีเทิร์นมาใหม่ อยากเป็นคนใหม่ แก้ไข ฝ่าฟัน พูดคุย ปรับความเข้าใจ ติดต่อมาเดินทางมาหา เป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หรือว่าลงมือทำทันทีนะคะ ติดต่อมาในทันที หรือว่าเร็วๆนี้อีกไม่นานนะคะ Judgment เป็นผลแห่งกรรม เป็นชะตาฟ้าลิขิต เป็นบททดสอบจากเบื้องบนนะคะ รู้ใจตัวเองแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่ยืดเยื้อยาวนาน หรือว่าความสัมพันธ์ที่หาทางออกไม่ได้ กำลังจะชัดเจน กำลังจะแก้ไขได้ กำลังจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้น ชัดเจนขึ้น เคลียร์ขึ้นนะคะ ความหวังการขอพร การภาวนา สิ่งที่เฝ้าฝันนะคะ สิ่งที่อธิษฐาน ขอโทษนะคะ ขอคืนดี ติดต่อมาหันหน้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ พลังงานของคนที่จะเป็นรักแท้ที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณไม่ทอดทิ้งคุณ พลังงานในคลิปนี้นะคะ เป็นคนใหม่ไม่ได้เลย เป็นได้แต่คนเก่าที่มีการนิ่งเงียบจากกันไป ความสัมพันธ์จบสิ้นไปนะคะ แล้วก็อยากรีเทิร์นกลับมาใหม่ อยากมาขอโทษมาขออภัยนะคะ มาแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไป มาพูดคุยมาเคลียร์ใจกันนะคะ มาปรับความเข้าใจกันใหม่ อยากเริ่มต้นกับคุณใหม่นั่นเอง พลังงานของตัวคุณเองก็เหมือนว่ายังคงเฝ้ารอเฝ้าคอย ยังคงคิดว่าเขาก็คือรักแท้คนที่ใช่ คนที่คุณมีความรักให้กับเขาแล้วก็เขาเองก็ยังคงมีความรักให้กับคุณนะคะ พลังงานของคุณก็ยังอยากพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ คุณก็มีสามเหรียญ เขาก็มีสามเหรียญเนาะ ตัวเขาเองก็อยากกลับมาหาคุณแล้วนะคะ หากว่าคุณเป็นคนที่รอคนเก่าแล้วก็รอคอยเขา ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคนที่จะมาเป็น คู่แท้ที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณจะปรับตัวเป็นคนใหม่ ไม่ทอดทิ้งกันจะอยู่เคียงข้างกันในทุกๆสถานการณ์นะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณนั่นเองเนาะ คลิปนี้เป็นของคนที่รอคอยคนเก่านะคะ หากว่าคุณไม่ได้รอคอยเขา คุณก็สามารถ มูฟออน ไปได้นะคะ แต่ว่าใครที่รอคนเก่าก็เป็นไปได้ว่าคนในใจของคุณ น่าจะกลับมาเป็นคนรักที่ใช่ เป็นรักที่แท้จริงของคุณอีกครั้งนะคะ